ลมก็เป็นส่วนหนึ่งของรูป รูปดับนามเกิด พอดึงกลับมาลมนามดับรูปเกิด หลุดไปอีกรูปดับนามเกิด พอดึงกลับมานามดับรูปเกิด ดังนั้นนามรูปจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเลย ต่อไปเราก็จะเข้าใจว่า ไม่ว่ารูปหรือนามก็ตามมีลักษณะของความเป็นอริยสัจสี่ที่เหมือนกันคือมีสมุทัยเกิดมีนิโรธคือดับอันนี้แหละที่พระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกปุ๊บ ธรรมทั้งหลายปรากฏแล้ว คือสัจจะความจริงทั้งหลายมันจะปรากฏ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยน แล้วสิ่งหนึ่งจะดับไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งดับไปสิ่งใหม่เกิด เกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครสามารถ มีกำลังสมาธิได้มากกว่านั้นก็จะเข้าถึงปฐมฌาน ดังนั้นจะเข้าถึงปฐมฌานเราก็ต้องใคร่ครวญทำ ละอกุศลได้ละ ออกมาได้ความวิเวกหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวโคนไม้ท้องถ้ำชะเง้มผาป่าช้าป่าช้าที่แจ้งลอมฟาง นั่งสมาธิเสร็จปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกจนจนกระทั่งได้ปฐมฌาน คิดใคร่ครวญทำ วิตกวิจาร เกิดปิติเกิดสุขเป็นปฐมฌาน ปฐมฌาน น่ากลัวไหมไม่ต้องน่ากลัว ต้องบอกว่าเป็นสุขที่ไม่ควรกลัวเสพมากทำมากเจริญมากได้ เพียงแต่ว่าไม่ให้ติดมัน การติดคืออะไรการติดคือการพอใจในรสอร่อย สุขอันเกิดจากสมาธิ เสพมากทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว แต่ถ้าติดมันมันยังไม่ใช่นิพพานเราจะไปพอใจอยู่แค่นั้น ดังนั้นพระศาสดาก็เลยให้เราอะวางความพอใจ วางความพอใจในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน อากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาสัญญาเวทิตคือให้วางความพอใจในโลกทั้งปวงเลยวางหมดเวลาได้ปฐมฌานแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือพยายามเห็นการเกิดการดับ เห็นการเกิดดับในปฐมฌาน ตัวปฐมฌานเองก็เกิดดับ และธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้นก็ยังเกิดดับอยู่ อ่าทีนี้มาข้อต่อไปพระองค์บอกว่ามหาราชาข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สอง ดังนั้นถ้าเราเนี่ย เห็นโทษของวิตกวิจารรู้ว่ามันมีความเกิดและมีความดับไปเป็นธรรมดา เราก็วางวิตกวิจาร ละอกุศลได้แล้วนะการพยาบาทเบียดเบียนวางได้แล้ว แล้วมาเกาะอยู่กับลม การขนส่งต่างๆอะไรดีขึ้นก็ มาเลย เราก็สังเกต ดู จิตมันส่งออกไปทางไหน นะโผล่ไปตรงไหนตรงไหนมีอะไรอะไรมาอะไรไป อะไรหายไปอะไรเกิดขึ้น ส่งออกไปทางไหนนะ รับอะไรเข้ามา อะไรหายไป นะ อืม เราก็ดูคอยสังเกตสังเกตอยู่ในจิตนี่แหละ ไม่ต้องไปสังเกตที่ไหน สังเกตดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บางทีเราก็นึกว่ามันโผล่ขึ้นมา มันโผล่ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วจิตเราไปรับรู้ ตอนนี้ ถ้าเราเนี่ยเห็นโทษของวิตกวิจารณ์ ว่าวิตกวิจารณ์เนี่ยมันก็เป็นของเกิดดับอีก เราก็ทิ้งมัน ไม่สนใจ ถ้าเราทิ้งวิตกวิจารณ์ได้เนี่ย พระองค์ก็บอกว่าเราจะเข้าสู่ทุติยฌานฌานที่สอง ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารณ์เสียได้จึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารณ์มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ เมื่อกี้จะเป็นเกิดแต่วิเวกนะ อันนี้จะเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี พระองค์เปรียบเหมือนอะไรพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่ง ไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออก ทิศใต้ ตะวันตก และทิศเหนือ และฝนก็ไม่ตก เพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้นตลอด กาลโดยกาล ท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำ ประพรมทำให้ชุ่มถูกต้องห้วงน้ำนั้นเอง ส่วนไหนๆของห้วงน้ำนั้น ที่น้ำเย็น ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะ ภิกขุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฌานนั้นเหมือนกัน นี่เป็นฌานที่สอง ทุติยฌาน อันนี้จะมีแต่ปิติสุขอันเกิดแต่สมาธิ พระองค์ก็อุปมาเหมือน นะธารน้ำเย็นเนี่ยนะ พุ่งขึ้นจากห้วงน้ำแล้วทำให้ห้วงน้ำที่มัน เหลือน้ำอีกไม่มากเนี่ย ไม่ใช่เหลือน้ำอีกไม่มากก็คือ มัน น้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลเข้าไหลออกมามันปิดหมดนะฝนไม่ได้ตกแล้วเป็นน้ำ นะที่นิ่ง นะ ห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่ง นะ ไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออกใต้ตะวันตกทิศเหนือ เราสังเกตนะอันนี้พระองค์ก็จะตรัสทิศเนี่ยวนนะ จากตะวันออก ไปใต้ ไปตะวันตกไปทิศเหนือ ฝนก็ไม่ได้ตกนะ เพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้นตลอดกาลโดยกาล แล้วก็มีท่อน้ำเย็นหรือธารน้ำเย็นเนี่ยพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำ ดังนั้นในห้วงน้ำ ลึกที่นิ่งสนิทอยู่เนี่ยมันก็จะเย็น นะไปทั้งห้วงน้ำ ค่อยๆเย็น นี่เป็นการเย็นจากในภายในละ โยมสังเกตดูว่าในกรณีของ ปิติอันเกิดจากปฐมฌานกับ อาการของทุติยฌาน ที่มีปิติสุขอันเกิดจากสมาธิพระองค์ตรัส ไม่เหมือนกัน แล้วไม่ได้อธิบายอาการว่าเป็นยังไงแต่ใช้อุปมาแทน อุปมาปฐมฌานก็เหมือน ปะพรมด้วย เครื่องอาบ ที่พรมน้ำหมักไว้ นะ ก้อนผงสำหรับถูตัว พอโดนน้ำเนี่ยมันก็ชุ่มนะเชื่อมกันเป็นยาง แล้วก็พอจะอาบน้ำก็เอามาปะพรมกายเนี่ยนะ ให้ชุ่มให้ทั่วเนี่ย ลักษณะของปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวก ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ของฌานที่สองนั้น ไม่มีวิตกวิจารแล้ว แต่มีปิติและสุขอยู่ แต่เป็นปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ถ้าปฐมฌานเป็นปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวก มุมต่างกันนิดนึง พอเกิดแต่สมาธิพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็น ห้วงน้ำที่มีธารน้ำเย็นเนี่ยไหลเข้ามาหล่อเลี้ยง น้ำทั้งหมดในธารน้ำนั้นในบ่อนั้นก็จะเย็นฉ่ำไปหมดเลยข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน อ่าทีนี้มาดูฌานที่สาม อันนี้แค่เรารู้ลมหายใจนะรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองของมัน ฌานที่หนึ่งที่สองที่สาม หน้าที่ของเราคือโกรธใครโมโหใครดีใจเสียใจนี่ทิ้งหมด นะ การพยาบาทเบียดเบียนทิ้งหมด แล้วก็พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าออก จะหลุดไปคิดก็ให้คิดใคร่ครวญทำเลย อสุภะพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท ให้เข้าใจแล้วให้เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น มหาราชข้ออื่นยังมีอีกเพราะ ความจางคลายดับไปแห่งปิติ เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุข ด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สาม ปิติจางคลายไป เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย นี้บรรลุฌานที่สาม